มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา ซึ่งเคยประสบปัญหาเรื่องการจราจรและสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยรถยนต์ ซึ่งจอดเต็มสองข้างทาง ส่งผลให้ถนนหกเลนใช้งานได้เพียงสี่เลน สร้างความลำบากแก่ผู้ใช้งานและผู้เกี่ยวข้อง
ก่อน ห้า ปีที่แล้วใช่ไหมคะพี่ก็ตอนนั้นไม่มีจักรยานไม่มีเลนแบ่งจักรยานก็จะมีรถเยอะ ก็อาจจะมีจราจรติดขัดบ้างรถมันเยอะ เพื่อนบ่นบ้างว่าที่จอดรถหาลำบาก
ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ปิยสกล สกลสัตยธร ผู้นำชาวมหิดลสมัยนั้น ได้มองเห็นถึงปัญหาดังกล่าว
โลกเดี๋ยวนี้ไปทางวัตถุเยอะ ท่านจะเห็นว่าทั้งอาจารย์ทั้งเด็กเนี่ยขับรถแล้วก็ไปจอดนะครับเข้าห้องเรียนจบแล้วก็ออกมาก็จะไป ได้มีการเสวนาได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดอะไรกันก็ค่อนข้างน้อย และรถยนต์เองก็เป็นมลภาวะ เรามีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าถนน ต้องสำหรับรถวิ่งไม่ใช่รถจอด ถนนต้องสำหรับ คนเดินหรือจักรยานก็ไม่ใช่ที่จอดรถอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแนวคิดอันนี้ก็คือสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะต้องทำ ซึ่งก็น่าจะไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเปลี่ยน ให้ทั้งนักศึกษาแล้วก็อาจารย์และทุกคนเนี่ยอยู่ในแคมปัสนี้ นะเพื่อการศึกษาเพื่อการค้นพบสิ่งใหม่เพื่อสร้างสิ่งดีๆเนี่ย ให้อยู่กับธรรมชาติอันนั้นน่ะคือสิ่งที่คิดว่าเราน่าจะทำได้ศาลายาเนี่ยจะเป็น promise place to live and learn with nature เราจะเรียนรู้และอยู่ร่วมกับธรรมชาติที่นี่
แนวคิดการปรับเปลี่ยนผังแม่บทของมหาลัยมหิดล เพื่อพลิกฟื้นสภาพแออัด มลพิษรถยนต์ รวมถึงการเพิ่มความสัมพันธ์ของคนกับธรรมชาติจึงเกิดขึ้น โดยความร่วมมือของสถาบัน Arsomsilp ซึ่งเป็นผู้เสนอแนวคิด แคมปัสเพื่อคนเดินและจักรยาน รวมถึงรับหน้าที่ออกแบบผังแม่บทมหาลัยมหิดล นี่จึงเป็นโจทย์ที่ท้าทายและไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้นำ ที่ตัดสินใจลงมือทำการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
ถ้ารอให้ทุกคนเห็นพ้องต้องกันทั้งหมดวันนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าแนวคิดและสิ่งที่เกิดผลแล้วเราก็มองไปทั้งโลกนะฮะว่าที่อื่นเขาก็ทำกันอย่างนี้ มีมหาลัยต่างประเทศหลายๆแห่งที่เป็นมหาลัยชั้นนำเนี่ยเขาก็ทำกันอย่างนี้ประเทศบางประเทศ ไม่ใช่ในมหาลัยด้วยซ้ำไป เขาก็ยังจัดให้ประเทศของเขาเนี่ย มี เส้นทางที่ทำให้เกิดประโยชน์กับทั้งทางด้านสุขภาพทั้งจิตใจแล้วก็ทั้ง สิ่งแวดล้อม
ธรรมชาติของคนส่วนหนึ่งนั้นกลัวการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนมหาลัยมหิดลครั้งนี้สู่การเป็นกรีนแคมปัส ได้นำมาซึ่งความกังวลจากการมองไม่เห็นภาพเป้าหมายปลายทาง
พอเริ่มต้นเนี่ย มันไม่มีสิ่งใดหรอกที่เริ่มเสร็จแล้วมันดีเลย เพราะฉะนั้นการปรับพื้นที่ต่างๆเนี่ย ความไม่สะดวกก็ต้องเกิดขึ้นมากมาย แม้แต่ต้นไม้ ที่ปลูกทิ้งๆเอาไว้แล้วเนี่ยแค่ถอน เราใช้คำว่าถอนนะไม่ได้ตัดเลยนะถอนต้นเก่าออกเนี่ยก็จะมีคนมาถ่ายรูปแล้ว
หลังการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเสร็จสิ้น ผลลัพธ์และภาพแห่งความสำเร็จที่หลายฝ่ายนึกไม่ออก ก็ได้รับการพิสูจน์ผ่านรางวัลต่างๆ อย่างเช่น รางวัล ยู ไอ Green Metric World University Ranking สองพันสิบสอง ที่จัดทำโดย University of Indonesia ได้ประกาศว่า มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นสถาบันการศึกษาสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุดในโลก เป็นอันดับที่ สามสิบหก ของโลก อันดับที่ สิบเอ็ด ของเอเชีย และอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เมื่อพัฒนาแล้วปลูกปลูกต้นไม้ทำทางถนนอะไรแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ผมภูมิใจมากนะเราเป็นคนที่ได้เห็นมา เห็นในศาลายามาตั้งแต่ ตั้งแต่ เริ่มแรกแล้วก็ นานมาแล้ว พอเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราชอบชอบการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีมันสวยขึ้นน่าภูมิใจขึ้น นะฮะ แล้วเราก็นึกไปถึงนะออกมามันจะสวยอย่างนี้นะฮะทางเดินโอ้โห เดินสามอะไรนะ เหมือนกับเหมือนกับ สามเลนอ่ะแล้วก็มีต้นไม้เมื่อก่อนที่ผมเดินนะผมเดินทุกเช้าผมเดินในศาลายาเนี่ย ผมเดิน รอบมหาลัย
ระหว่างที่ปรับปรุงขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเราชอบนะครับ เพราะมหาวิทยาลัยสวยขึ้นมากเลย จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยพลิกโฉมเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาบุคลากร หรือคนที่มาเยี่ยมชมมหาลัยเราเนี่ยเขาเห็นมีเลนจักรยานเป็นรูปธรรมใช่ไหมฮะขี่จักรยานตอนเย็นๆแล้วเราก็มีจักรยานให้เด็กยืมฟรีด้วยนะฮะจักรยานสีขาวจักร้าที่เด็กยืมอยู่เนี่ยยืมฟรีนะครับแล้วก็ปั่นกันในมหาวิทยาลัยแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ดีอะนะมันเป็นพื้นที่คล้ายๆเหมือน ถ้าเรามองไปอีกแง่มุมนึงถ้าไม่มองแบบเป็นมหาลัยมันเหมือนว่าสวนหย่อมเลยเป็นสวนสาธารณะ
รู้สึกชอบอะครับชอบในที่มหิดลเขาจัดทางให้สำหรับ สำหรับจักรยานโดยเฉพาะครับเพราะว่ามันดูความมันดูความเป็นความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นส่วนตัวของจักรยานครับเพราะว่าถ้าจักรยานเบียดกับรถใหญ่มากๆมันอาจทำให้คนขับสะกิดนิดเดียวอาจจะเป็นอันตรายได้ครับมันรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากครับ
คำว่าเสียสละทำเพื่อส่วนรวมทุกอย่างที่ทำนี่จะเกิดประโยชน์กับ ส่วนรวมทำไปเถอะนะฮะคือมองภาพอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ กล้าไปเถอะ ไม่มีผลเสียหรอก ฝากสั้นๆแค่นี้ ชื่นชมนะฮะใน ผู้ที่สร้าง นะฮะแล้วถ้าท่านมีโอกาสเพราะท่านเป็นสถาปนิก ท่านจะเป็นผู้สร้าง ไม่ว่าจะสร้างอะไรก็ตามเนี่ย นะฮะ สิ่งนั้นเนี่ยก็จะตั้งอยู่ถึงแม้ว่ามันจะเสื่อมสลายไปในข้างหน้าแต่สิ่งที่ท่านสร้างแล้วให้เห็นอยู่นั้นเนี่ย ถ้าเป็นสิ่งที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็สร้างเพื่อความดีของการอยู่ร่วมกันของคน ผมมองไปถึงสัตว์ไปถึงสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเนี่ย นั่นน่ะ คือผมคิดว่านั่นคือความสำเร็จที่สุดของการเป็นสถาปนิก คงไม่ใช่ว่าสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะแต่ต้องลงทุนด้วยสิ่งแวดล้อมที่ต้องสูญเสียอันนั้นก็ คิดว่าท่านคงไม่ทำกันในปัจจุบัน ครับ